อ้าวมาดูคู่มวยกันหน่อยครับวันนี้ ทู โฟร์ ยูวันศุกร์นะครับอยู่กับพี่นัทเพชรยินดีครับพี่นัทเอาไปเลยพี่
ครับผม ครับสวัสดีครับครับมาเรามาดูคู่มวยรายการ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์วันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อุ่นเครื่องก่อนนะเพราะว่าสัปดาห์หน้า big fight super fight
สัปดาห์หน้าใช่เป็นเป็นเป็น
หก
super fight
อืม
วันที่ หก พฤศจิกายน
ครับ
วันนี้ก็ลำลองลำลองไปก่อนวันที่สามสิบครับคู่ที่หนึ่งของรายการถ่ายทอด
อ่า
ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ชนะศึกต่อสุรัตน์พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ด
ครับ
ครับส่วนเจ้าเพชรภูเขียวก็พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ลดจุดเก้า ทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อย
อ่าคู่นี้เป็นไงพี่เคยเจอกันไหม
คู่นี้เป็นเป็นเป็นมวยดาวรุ่งนะครับเป็นมวยดาวรุ่งที่ฝีไม้ลายดีฝีไม้ลายมือดีทั้งคู่
อ่า
นะครับเป็นมวยที่ค่ายเชื่อถือได้ต่อสุรัตน์
ชนะศึกที่จากชุมพรนะ
ใช่ชุมพรครับของพี่สุรัตน์นะครับ
ครับ
ก็มาดีทั้งคู่ครับวันนี้ครับมาลดน้ำหนัก
แล้วเพชรภูเขียวเป็นคนที่ไหนพี่
คนละนิดละหน่อย เพชรภูเขียวเป็นคนบุรีรัมย์
อ๋อนี่ใต้เจออีสานนี่
ใต้เจออีสานครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน
แต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่ฝีมือดีทั้งคู่ไม่เคยต่อยกันนะ
ครับ ครับมาเช้ามาเนื้อตัวดีทั้งคู่
อ่า
ครับผมคู่แรกก็ระวังระวังต่อเยอะๆก็ระวังระวังหน่อยเพราะว่า ทู โฟร์ ยู จะพลิกคู่แรก
คือถ้าคู่แรกพลิกก็จะพลิกทั้งกระดานเลย
พลิกทั้งกระดานเลยครับผม
อ่าถ้าวันไหนน็อกก็จะเดือดทั้งกระดานเหมือนกัน
ครับผมมันเป็นมัน
อยู่ที่คู่แรกอ่ะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่ ของมวยไทยอะเนาะ
เออถ้าวันไหนไปตามเนื้อผ้าก็จะไปตามเนื้อผ้าเกือบทั้งรายการเหมือนกัน
ใช่ถ้าแตกก็แตกกันทั้งรายการ ครับผม
ก็อยู่ที่คู่แรกคู่เดียวคู่แรกระวังให้ดี
ระวังให้ดีครับคู่แรกนะครับครับส่วนคู่ที่สองนะครับถั่วเขียว
อ่า
มวยพักยก
คู่แรกนี่ใครกระดูกมวยดีกว่า
หนึ่งฮะเก๋า ฮะคู่แรกกระดูกพอๆกันกระดูกพอๆกันครับอายุก็พอๆกันครับผม
พอๆกันเลยนะพี่เนาะอ่า ส่วนคู่ที่สองขวัญใจท่านรองมาแล้ว
ขวัญใจท่านร้องคือเจ้าถั่วเขียว
ครับ
เกียรติกำพลหรือมวยพักยกหนึ่งฮะเก๋า
อ่า อ่า
วันนี้แรงอัดฉีดเยอะมากนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถั่วเขียวก็มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ทำการลดไป หนึ่งจุดสี่ ผ่านการชั่งน้ำหนักที่เรียบร้อย
อัดฉีดเยอะนะ
อัดฉีดเยอะครับ
ขวัญใจท่านรองนะ
ครับแพ้
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล้ำให้กับนี่นี่มาทวนเชิงให้เพชรสีทองที่เพิ่งได้แชมป์มวยรอบซีพีไว้อะ
ใช่ใช่ได้แชมป์รอบ ซี พี ไปใช่ครับเจ้าถั่วเขียวนะครับ
เออ
ก็แพ้ครั้งก่อนก็ยังได้อัดฉีดไปถึง สามหมื่น
ครับ
ถ้าชนะครั้งก่อนคงรวยเลยครับ สองสาม แสน
เออ
ครับไฟนี้ก็มาเจอกับเจ้าเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยมวยรูปร่างสูงยาวนะครับก็พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ก็ลดไปจุดสี่
อืม
นะครับคู่นี้ก็บอกว่า เก๋าสด
อ่า
ครับผม
ที่นัทต้องชอบเพชรโทแน่เลยเพราะว่าเป็นทีมงานเพชรยินดีซ้อมอยู่เพชรยินดีใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ซ้อมอยู่ที่สุราษฎร์
อ๋อซ้อมที่เออเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ใช่ชอบซ้อมอยู่สุราษฎร์
อ่าอ่า
ถ้าชอบเหรอครับถ้าจะให้ชอบนะผมก็ชอบชอบถั่วเขียวที่เป็นมวยบู๊ดุดัน
อ่า อ่า
ส่วนเจ้าเพชรโทนี่ก็เป็นเป็นมวยที่สู้ดีหัวใจเกินร้อย
ครับ
นะครับคู่นี้ให้ดูกันที่ปลายปลาย ให้ดูกันที่ปลายปลายครับผม
อืม อ่าดูที่ปลายๆนะคู่นี้นะเก๋ากับสดคู่ที่สามครับ
ครับ ครับครับ คู่ที่สามยอดกล้าพอวิเศษยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบมา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ก็ทำการลดไปจุดสองผ่านเรียบร้อยส่วนเจ้าแวววาวมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักไปเรียบร้อยคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้ง
คราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ยอดกล้าพลิกแพ้ สิบห้าหนึ่ง
โอ้โหสิบห้าช่วงตัว
สิบห้าช่วงตัวครับก็
ไปพลิกลูกไหนครับ
ไปแผ่วปลายเจ้านี่เป็นมวยเดินวันนั้นแตกด้วย
เออ
เลือดเข้าตา
เออ
เดินเดินไม่อยู่แต่เดินออกอาวุธเดินอาวุธจนผ่านครับ
ก็เพราะแตกนี่แหละก็เลยสิบห้าหนึ่ง
กรรมการให้ผ่าน ครับใช่ใช่ใช่ก็คู่นี้ให้จับตาดีๆอีกทีครับว่าจะพลิกอีกไหมนะครับ
เออ
แต่แต่ผมกล้ารับประกันได้ว่ามัน
อ่าเพราะคราวที่แล้วก็มันพิกัดเดิมกับคราวที่แล้วปะครับพี่
ครับผม ครับ พิกัดเดิมครับพิกัดเดิมร้อยสิบปอนด์
ครับ
ครับผมคู่นี้ ก็อยู่ที่ว่าจะเข้าใครเนาะชอบใครก็เข้าคนนั้นครับผม
ครับ คู่เอกวางไว้แบบไหนครับ
คู่เอกก็เป็นฟุกน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับต่อน้ำหนักให้กับศักดิ์สิทธิ์หนึ่งปอนด์ร้อยยี่สิบเก้ากับร้อยสามสิบ
ครับ
เมื่อเช้าฟุกน้อยมาสามปอนด์ทำหน้าเป็นห่วงแต่ลดจริงๆแล้วฟุกน้อยพอลด
อืม
ลดครั้งแรกพอมายืนครั้งที่สองเกินอยู่แค่จุดหนึ่ง
อืม
พิกัดร้อยยี่สิบเก้ามาก็มาลดสามปอนด์
ลงเร็วแบบนี้แสดงว่าร่างกายดีมากเนาะ
ร่างกายดีครับร่างกายดีถ้าร่างกายไม่ดีนักมวยจะอืดๆลงทีละนิดทีน้อย
ครับ อ๋อ
ครับผม ก็ฟุกน้อยก็ผ่านกระตาช่างผ่านตาช่างไปลดไปสามปอนด์ส่วนเจ้าศักดิ์สิทธิ์มาสบายๆร้อยสามสิบจุดสามลดจุดสาม
ครับ
นะครับก็คู่นี้ก็เคยเจอกันมาสองครั้ง
ครับ
ผัดแพ้ผัดชนะกัน
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกนี่
ศักดิ์สิทธิ์ชนะ
ศักดิ์สิทธิ์ชนะต่อสองปอนด์
ครับ
ครั้งที่สองก็ต่อปอนด์หนึ่ง
พวกเราชนะขาดเลย
ใช่ มาครั้งที่สามนี่ฟุกน้อยต่อให้ศักดิ์สิทธิ์ละ
อืมศักดิ์สิทธิ์ที่ดูน้ำหนักสบายมาก
ศักดิ์สิทธิ์สบายสบายมาก
เพราะว่าเสนอเสนอมาเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ชกได้นะแต่วันนี้ชกร้อยสามสิบต้องปล่อยเวทขึ้นมา
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเวทขึ้นมาแกก็ไม่รู้ชกกับใครเหมือนกัน
ครับก็เป็นมวยที่กระดูกดีนะครับเป็นรุ่นพี่อ่ะเป็นรุ่นพี่อ่ะนะครับผมคู่นี้ก็
เออ ครับ ครับ
สนุกอีก
อ่า
ครับผมก็อยู่ที่ว่าใครชอบใครครับ
ครับภาคที่สามไฟแตกหักหลังจากเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งส่วนคู่ที่ห้าครับ
ครับผม ส่วนที่ห้านะครับก็เป็นมวยรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับกำลังโดดเด่นขึ้นมาคือเจ้าสายเลือดไทเกอร์มวยไทย
ช่วงหลังไม่แพ้ใครเลยนะ
ไม่แพ้ใครเลย
อืม
มีเสมอหนึ่งไฟต์ก็คือเสมอไฟต์สุดท้ายเสมอกับเจ้าเพชรบางเบิด
ครับ ครับ
ต่อสุรัตน์ก็คู่นี้ก็จะเจอกับเจ้าพนมกร พยัคฆ์สิงห์ขอน เจ้าพนมกรนี่ไปซ้อมอยู่ค่ายนอนวัดยิม
ครับ
ดีแน่ แต่หยุดไปนาน นะครับแต่มันเมื่อเช้ามาร่างกายดีมาน้ำหนักก็ไม่มีปัญหา
อ๋อเมื่อเช้าร่างกายดีใช่ไหมดีไหม
ครับผมมาน้ำหนักก็ไม่มีปัญหาเจ้าสายเลือดมา ร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ลดจุดสองส่วนเจ้าพนมกรมา
ครับ
ร้อยสิบสองจุดแปด ลด หนึ่งจุดแปดก็ผ่านตาชั่งเรียบร้อยทั้งคู่ครับผม
ครับ คู่นี้เป็นไงพี่ก็สดกับเก๋าเนาะ
คู่นี้คู่นี้ก็คือฝีมือ
อ่า
ฝีมืออันนี้มวยฝีมือแน่นอนนะครับอันนี้มวยฝีมือส่วนเจ้านี่เป็นมวยบู๊ดุดันเดินตลอดห้ายก
ครับ แล้วเก๋ากว่า
ใช่แล้วก็
อืม
แต่เสียเปรียบรูปร่าง
ครับ
นะรูปร่างจะเตี้ยกว่าหน่อย ส่วนนี้จะจะได้ลอยฝีมือกับบู๊ดุดันถ้าฝีมือหมดแรงก็เสร็จเจ้าตัวนี้นะครับ
เออ ก็ต้องดูกันว่าพนมกรเนี่ยมาเนื้อตัวตอนเย็นเป็นยังไง
แต่เจ้าพนมกรเนี่ยเคยออกช่องทูแล้วได้อัดฉีดถึงแสนห้าพลิกล็อกมาแล้ว
โอ้โห
นะครับก็จับตาดูคู่นี้เหมือนกันนะครับ
ก็เลือกยากอีกแก
ก็เลือกยากอีกวันนี้มวยจะพลิกล็อกท้ายๆไปดูกันแล้วกันนะครับส่วนเจ้ารถเหล็ก
ใช่ไหมพี่ อืมอืมอืม อืม
รถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมเจอกับเชอรี่ บี เอส มวยไทยยิม
ครับ
นะครับเจ้ารถเหล็กเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า
ครับ
นะครับส่วนเจ้าเชอรี่มา หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ทำการลดไป สามจุดห้า
อืม
นะครับก็เห็นเห็นอยู่ที่ทำคลิปไปนะครับ คู่นี้ รูปร่างอยู่ที่เจ้านี่อยู่ที่รถเหล็ก
รถเหล็กนี่เข่าเนาะ
อยู่ที่รถเหล็กส่วนกระดูกมวยอยู่ที่เจ้าเชอรี่
ครับ
เชอรี่นี่ พูดง่ายว่าวันนี้ได้หายใจไปแล้วเหมือนกันนี่ก็ได้หายใจไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ผมชอบไปทางที่รถเชอรี่นะ เชอรี่ฟาร์มเก๋า
เก้าโมงเกือบครึ่งรถเพิ่งเสร็จ
ครับแต่ต่อยดึกไม่เป็นไร
อ่า
นะครับ นะครับอันนี้มีโครงเคง
อืม
แต่สู้ยิบตาเหมือนกันมีหมัดมีศอกสู้ยิบตาแทงสู้ยิบตา
คู่นี้ก็เลือกยากเชอรี่ดูรถเยอะแต
ใช่
่ เชอรี่ได้เปรียบแรงปะทะ
แรงปะทะ
เพราะว่ารถเหล็กเนี่ยชกพิกัดเท่าไหร่ได้
พิกัดรถเหล็กนี่ต่อยได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสอง
สิบสองชกได้วันนี้ช้อยลก
ครับ
สิบสี่จุดห้า ชกในน้ำหนักของเชอรี่นั่นนะสิ
เชอรี่ครับผม นั่นก็คือจุดแปรผันครับจุดแปรผันของคู่นี้นะครับ
รถเยอะแต่ได้เปรียบแรงปะทะ
คู่นี้ก็อยู่ที่ปลายๆเหมือนกัน
อืม
ปลายๆว่า ถ้าเชอรี่ไม่แผ่วรถเหล็กก็กินยาก
เออถ้าเชอรี่ไม่หมดรถเหล็กก็ตัวใครตัวมันครับ
ครับผม กินยากครับผมก็จับตาครับคู่นี้ก็บันอีก
คู่รองช่วงที่สองวางไว้แบบนี้เหมือนกัน
คู่รองช่วงที่สอง
อืม
นะครับก็เป็นมวยเพชรจงรักวอสังอภัยนะครับจะเจอกับมาลายเงินสมหวังไก่ย่างของพี่ออส
มาเลยคือลูกลูกรัดรัดเอวเก่งเนาะ
ครับมาลายมาลายเงินก็เก๋า
ครับ
มีหมัดนะครับไปต่อยนำมีหมัดนะครับสไตล์เดียวกับพวก
เออ
อ่าอะไรอ่ะ พวกไอ้ธงชัยตอนชัยสมัยก่อนน่ะนะครับประมาณนั้นน่ะนะส่วนเจ้านี่ฝีมือเป็นมวยฝีมือ
เออ
ก็ซ้อมอยู่เพชรยินดี
ขวาเหมือนกันไหม
ก็เป็นเป็นเป็นมวยเป็นมวยฝาเหมือนกันนะครับก็สนุกอะคู่นี้สนุกอะครับไอ้นี่ฝีมือ
ครับ แต่เพชรจงรักเนี่ยดูได้สองแข้งสองกาดเหมือนกันนะ
ใช่ได้สองสองแค่สองกาด
เออ
ได้การฟิตซ้อม นะครับเห็นเห็นฟิตซ้อมแน่นอนว่าซ้อมอยู่เพชรยินดี
ซ้อมอยู่เพชรยินดีกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็อยู่มาครึ่งปีละปีนึงก็ละปีนึงละหนึ่งปีเต็มๆละอยู่มาหนึ่งปีเต็มละเพชรจงรักวอสังอภัยนะครับเมื่อเช้าก็มา
ครึ่งปีอ่ะปีละ
หนึ่งร้อยสิบสามจุดสาม ลดจุดสาม ก็สบายๆส่วนเจ้ามาลายเงินก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ก็ลดครั้งเดียวผ่าน
อืม ครับ
ครับผมคู่นี้ก็ให้จับตาดูดีๆครับท้ายๆอีกอ่ะ
เออคนหนึ่งก็ฝีมือส่วนอีกคนหนึ่ง
ครับ ก็เป็นมวยที่เดินเข้าหา
เออ
นะเรียกให้ออกอาวุธอ่ะ
ก็ท่าทรหดดีอ่ะมี
ครับใช่ใช่ใช่
มีความหนักความแรงประเคนให้เก๋าไหม
ก็ไฟสุดท้ายก็ต่อยกับแพรวพราว
เออ
ก็แต่แพรวพราวมันอึดฝ่า
อ
<laughs> ครับผมก็แพ้แพ้น็อกให้แพรวพราวไปครับ
ื ม เออ
แล้วก็เจ้าเพชรจงรักนี่ขึ้นมาหามาอะไรเงินแหละรุ่นน้องขึ้นมาหารุ่นพี่นะครับ
ครับ เออ
ถ้าผ่านได้ก็เจอตัวดีๆต่อไป
มาไล่เงินเขาที่แล้วแพ้อึดกว่าของแพรวพราวไป
ใช่แพ้ความอึดเพราะว่าแลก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 กัน
เออ แต่วันนี้จะแพ้ฝีมือเพชรจงรักหรือเปล่าน่าสนใจ
ครับก็น่าจับตาครับนะครับก็
เพราะว่า
สดบทเก๋าหรือเก๋าจะดับสด
เพราะว่าการเจอกับเพชรจงรักกับเจอแพรวพราวนี่คนละรสชาติกัน
ใช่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 
คู่เอก
มาคู่เอกของรายการเดิมทีจะเป็นเดชศักดาเจอคิมรวยแต่นี่มาเข้าเวรแทนก็รู้ตัวอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อ๋อครับ แล้วเมื่อเช้าเป็นไงเนื้อตัวมา
แต่ เนื้อตัวดีมากเพราะตอนแรกที่ถามพี่อึ่งกับพี่อึ่งเป็นคนดูแลเอาเข้ามาเขาบอกว่าเจ้าเนี่ยซ้อมมานานแล้วเนี่ยมีรายการหรือยัง
อ๋อโอเค ครับ อ๋อ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็เลยบอกว่าอ้าวพอดีเจ้าเดชศักดาถอนก็เลยบอกว่ามาต่อยกับเจ้าคิมหลวยก็แล้วกันออกตอนหนักไปสองปอนด์เพื่อความได้เสีย
เออ อ่า คิมเลยต่อสองปอนด์
นะ ใช่ก็เป็นพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่เจ้าคิมหลวยก็มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ลดจุดหก
อือฮะ
นะครับส่วนเจ้าจอมโหดก็มา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ลดจุดแปดก็สบายๆทั้งคู่ครับลดน้ำหนัก
เออ
ครับผมคู่นี้
คิมเหลียวเสียเปรียบกระดูกวะ
ก็เสียเปรียบอายุกับกระดูก
แล้วก็ยังต่อน้ำหนักอีกเหรอ
แต่คิมหลวยชื่อจะดีกว่า
อ๋อ
คิมหลวยชื่อจะดีกว่า
แล้วเป็นมวยในรายการด้วย
และเป็นมวยในรายการ
เออ
ใช่ไหมประกบพิเศษศักดาแล้วชื่อชื่อชื่อโอเคแล้วล่ะนะก็ต่อยกับพวกฟุกน้อยต่อยกับพวกธงน้อยต่อยอะไรมาหมดแล้ว
เออ สามสองนี่ถือว่าบีบคิมหลวยไหม
สามสองถือว่าบีบบีบครับ
ปกติต้องคืนต้องชกเท่าไหร่ครับคิมหลวย
ถ้าคิมหลวยเนี่ยร้อยสามสามเขาจะต่อยดี
อ๋อร้อยสามสามต่อยดีที่สุด
ร้อยสามสามสามสี่เขาจะต่อยดีช่วงช่วงช่วงกำลังโต
วันนี้บีบปอนด์หนึ่ง
แต่ก็ว่าคิมหลวยนี่ไม่ได้เล็กกว่าจอมโหดหรอกเพราะจอมโหดนี่ก็เสนอมาร้อยสามสองถึงร้อยสามสิบห้าได้เลย
วันนี้บีบ เออ เออ ใครชอบคิมหลวยต้องคิดใหม่อีกทีนะเพราะว่าบีบหนึ่งปอนด์นะแล้วต่ออีกสองปอนด์นะ
ใช่ ครับ ต่อยสองปอนด์
อ่า
ครับผมคู่นี้ ถ้าคิมหลวยไม่แผ่วนะครับฝีมือดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคิมหลวยแผ่วเจอจอมโหดบี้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 
อืม
พอเข้าในนิ่งเมื่อไหร่ก็เสร็จ นะก็ต้องดูท้ายๆอีกว่าคิมหลวยเตะซ้ายได้อยู่ไหมแต่งวดที่งวดที่แล้วคิมหลวยโชว์ฟอร์มดีที่ต่อยกับวัชรชัย
อ่า คิมหลวย มวยซ้ายนะ
ใช่งวดที่แล้วคิมหลวยโชว์ฟอร์มดีมากแต่วัชรชัยไม่มีหมดเลย
ครับ
นะครับชนะน็อกเจ้าวัชรชัยวจากวุฒิไปในยกที่ห้า
ครับ
นะครับคู่นี้ผมก็บอกอีกว่ามัน
อ่า
ครับผมต้องดูมันแน่นอน
คิมหลวยซ้อมที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนจอมโหดซ้อมที่
ครับผม อ่าเพชรปตทเพชรเพชรปตอครับผม
เพชรปตอ ของ
ของผู้กองยอด
อ่าเอาเป็นผู้กองนะผู้กองยอด
ครับผม เป็นผู้กองแล้วครับผู้กองแล้วครับ
เพราะผู้กองยอดจะมาดูตอนเย็นทุกไฟ
ครับเรื่องการฟิตซ้อมก็เมื่อเช้าเจ้า เอฟ สิบหก เป็นคนพามา แสดงว่ามีตัวใหญ่ปั้มแน่ครับผมก็ทั้งคู่ก็ถือว่า
อ๋อ ครับ
น่าจะทำหน้าที่ที่ดีที่สุด
อืม
นะครับน่าจะทำหน้าที่ที่ดีที่สุด
ดูว่าจะเดินไปเจอแข้งซ้ายหรือว่าถ้าไปปลายหมดนี่เสร็จจอมโหดนะ
ครับครับถ้ายืนตัวแข็งเมื่อไหร่ก็เสร็จจอมโหด
พี่นัทฝากแฟนมวยหน่อยครับวันวันศุกร์สามสิบตุลา
สามสิบตุลานี้ก็ฝากแฟนมวยนะครับเป็นก่อนที่จะเจอศึกใหญ่ในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็
ครับ ครับ
ถือว่าจัด ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับได้เสียทุกคู่มีพลิกล็อกได้ทุกคู่นะครับติดตามครับมวยมันวันศุกร์
ครับ อ่า
วันที่สามสิบตุลาคม
ครับ
ศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์บวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกก็หนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะถ่ายทอด ทู ฟอร์ ยู ช่องยี่สิบสี่
อ่า
หลังจากถ่ายทอด ทู ฟอร์ ยู ก็จะเป็นมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 YouTube มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ให้รับชมแบบเต็มอิ่ม
ครับ ครับ
ครับก็ฝากแฟนๆทางบ้านนะครับติดตามครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับ
ับอ้าวก็นี่นะครับ
นะ
ทั้งหมดของคู่มวยในวันนี้ครับ เป็นความน่าสนใจที่เกิดขึ้นเล่นมวยทรูก็
ที่เด็ดจะได้นะ
อืม
เออคือคือคือเล่นแล้วดูดูนิดนึงระวังนิดนึงนะครับ
ขอที่เด็ด ผู้รองอ่ะ
วันนี้เอาเงินจากมวยนะครับแล้วพรุ่งนี้ไปเล่นหวยกันนะครับ
ผู้รองกับผู้เอกอ่ะ ฮะ
แต่
ถ้าให้ดีเนี่ยผมว่าจิ้มในเว็บไปก่อน
ลงให้หน่อย
เว็บนี่สมัครไปเลยนะครับ at tiger เก้าเก้าเก้าพอจิ้มในเว็บเสร็จเดี๋ยวค่อยไปออกตัวหน้าตู้ไปออกตัวที่เวทีวันนี้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
แล้วก็ไอ้ คู่ออนไลน์อ่ะ เอาคู่เอกกับคู่รองอ่ะ โชคดี